ตอนที่ แปดร้อยแปดสิบห้า ชื่อตอนว่าหลานราชัน ทันทีที่บรรพบุรุษพันสนกล่าวคำนี้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ภายในหรือภายนอกสมรภูมิรบโบราณ ล้วนแล้วแต่เสียวสันหลังวาบ ไม่เสียทีที่เป็นหนึ่งในสองบรรพบุรุษปีศาจของโลกสมุนไพรหิน ถึงกับกล้าเหยียดหยามจักรพรรดิทำลายไม่ได้ถึงเพียงนี้ ทอดสายตาไปทั่วทั้งโลกสมุนไพรหิน เกรงว่าคงมีไม่กี่คนที่กล้าทำเช่นนี้ เย่ชิงเฉินก็มีสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก ปกติเขาเป็นคนที่มีบุคลิกสง่าผ่าเผย เวลานี้ดูจะสง่าผ่าเผยไม่ไหวเสียแล้ว ในอดีตเขาเคยหว่านล้อมต้นบรรพบุรุษพันสนมาก่อน ต้องการเชิญให้ต้นบรรพบุรุษพันสนคุ้มกันตัวเขา แต่ทว่าต้นบรรพบุรุษพันสนตอบปฏิเสธเขา มาวันนี้ต่อให้เขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ได้ว่าต้นบรรพบุรุษพันสนจะมาที่โลกอสูรปีอานได้ เกรงว่าคงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครนึกถึงมาก่อน ต้นบรรพบุรุษพันสนอย่าได้วาจาสามหาวมากนัก ในขณะนี้เสียงที่เยือกเย็นเสียงหนึ่งดังขึ้น โลงศพขนาดยักษ์โลงหนึ่งถูกระดับราชันเทพสวรรค์หลายคนหามเข้ามายังสมรภูมิรบโบราณ โลงศพโบราณโลงนี้ถูกหามมาหยุดอยู่ตรงหน้าเย่ชิงเฉิน เมื่อฝาโลงถูกเปิดออก ประกายจากหินเลือดกาลเวลาได้สาดส่องจนสว่างไสวไปทั่วทั้งสมรภูมิรบโบราณแห่งนี้ ปรากฏเป็นผู้เฒ่าคนหนึ่งคลานออกมาท่ามกลางหินเลือดกาลเวลา ผู้เฒ่าผู้นี้สวมชุดจักรพรรดินั่งสูงเด่นอยู่บนเมฆา แม้ว่าพลังงานในสายเลือดของเขาจะแห้งเหือดไปแล้ว แต่ทว่าเมื่อเหลียวซ้ายแลขวาแล้ว ราวกับว่าเขาคือจักรพรรดิของหมื่นอาณาจักร ราวกับว่าเขาคือผู้บงการฟ้าดินแห่งนี้ที่แท้จริง คนผู้นี้คือใคร การที่มีผู้เฒ่าคนหนึ่งสวมชุดจักรพรรดินั่งสูงเด่นอยู่บนเมฆาอย่างกระทันหัน เมื่อเหลียวซ้ายแลขวาแล้ว มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เกิดอาการต้องการสยบแบบหุนหันพลันแล่น เหมือนว่าเขาเป็นจักรพรรดิมาตั้งแต่กำเนิด ราวกับว่าเขาคือผู้บงการทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งแต่กำเนิด พลังของเขาไม่จำเป็นต้องทำเสแสร้งออกมา เพราะมันเป็นไปตามธรรมชาติ ข้า ข้ารู้ ข้ารู้แล้วว่าเขาคือใคร เขา เขาคือผู้ที่คนเรียกขานกันว่าหลานราชัน ในที่สุดศิลาราชันผู้หนึ่งที่มาจากเขตศิลาสามารถจดจำประวัติความเป็นมาของคนผู้นี้ได้ กล่าวด้วยความตระหนกว่า หลานคนสุดท้องของจักรพรรดิอมตะ เพียงพอที่จะแสดงถึงฐานะอันสูงส่งของเขา สุดจะเปรียบเลย เขามีความเป็นกษัตริย์มาตั้งแต่กำเนิด ความเป็นกษัตริย์ที่เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร หลานราชัน ถึงแม้ต้องเผชิญหน้ากับบุคคลระดับหลานคนสุดท้องของจักรพรรดิอมตะซือเฟิง ต้นบรรพบุรุษพันสนก็เพียงแต่ยิ้มให้นิดนึง เขาเป็นบุคคลที่เคยพบมาแล้ว แม้แต่จักรพรรดิอมตะ อีกทั้งหาใช่จักรพรรดิอมตะเพียงคนเดียวไม่ หลานคนสุดท้องของจักรพรรดิอมตะ กล่าวสำหรับเขาแล้วนับเป็นตัวอะไรได้ บรรพบุรุษพันสนหัวเราะทีนึงและกล่าว เจ้าน่ะไม่ควรจะคลานออกมาจากใต้ดิน หากเจ้าไม่คลานออกมาเกรงว่าคงมีชีวิตอยู่ได้อีกนาน คราวนี้เกรงว่าเจ้าคงจะไม่มีโอกาสได้กลับเข้าไปอีกแล้ว ใครบ้างล่ะที่หาญกล้าดูแคลนหลานคนสุดท้องของจักรพรรดิอมตะ แต่ทว่าบรรพบุรุษพันสนกลับไม่มีปัญหา กล่าวสำหรับบรรพบุรุษพันสนแล้ว การก้าวออกมาจากเขาพันสนในครั้งนี้ เหมือนเป็นการลิขิตให้ชาตินี้ของเขา ต้องเสมือนดั่งคลื่นที่โหมสาดซัด และขยายวงกว้างออกไป ถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างที่สุด รับรองว่าจะไม่จืดชืด ต้นบรรพบุรุษพันสน ทุกคนต่างให้ความเคารพท่าน เป็นบรรพบุรุษปีศาจของโลกสมุนไพรหิน หากคิดจะอาศัยกำลังเพียงลำพังของตน เพื่อแย่งชิงโลกอสูรปีอันแล้วก็ ดูออกจะประมาทเกินไปสิแล้ว ท่านคิดว่าสามารถเป็นศัตรูกับคนทั่วโลกได้อย่างนั้นหรอ ระดับจักรพรรดิเทพของโลกสมุนไพรหิน ไม่ใช่มีท่านเพียงคนเดียว แม้ว่าท่านจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของจักรพรรดิเทพของนิกายเชื้อสายจักรพรรดิอมตะ แย่งชิงโลกอสูรปีอันเหรอ <laughs> บรรพบุรุษพันสนมองหน้าหลานราชันทีหนึ่งและยิ้มเยาะว่า หลานราชันเสียแรงที่เป็นถึงหลานคนสุดท้องของจักรพรรดิอมตะซือเฟิง ในสายตาของเจ้าหยุดอยู่ตรงแค่ของวิเศษอย่างนั้นเองนะหรอ ที่ข้ามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อต้องการโลกอสูรปีอาน แต่เป็นเพราะว่าพวกเจ้าไม่ควรแตะต้องนายน้อยของข้า ข้าคุ้มกันให้กับนายน้อยหลี่ พวกเจ้าแตะต้องคนของเขา ก็คือเป็นศัตรูกับพวกเรา นายน้อยหลี่อย่างนั้นหรอ หมายถึงหลี่ฉีเย่คนนั้นน่ะหรอ หลานราชันส่งประกายตาที่เย็นเยือกออกมา ต้นบรรพบุรุษพันสนยิ้มนิดนึงกล่าวว่า ถูกต้อง จะไม่ให้ข้าลงมือก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องยาก พวกเจ้าไสหัวไปจากโลกอสูรปีอานเดี๋ยวนี้ ยังมีเจ้า กล่าวเสร็จสายตาของเขาตกไปอยู่บนตัวเย่ฉิงเฉิน เย่ฉิงเฉินที่ปกติมีบุคลิกอันสง่าผ่าเผย อย่างไร เขาทำตัวสบายๆง่ายๆเพียงใด เวลานี้สีหน้าของเขาดูปั้นยากยังถึงขีดสุด เขาเคยเชื้อเชิญให้ต้นบรรพบุรุษพันสนเป็นผู้คุ้มกันให้กับตัวเขา แต่ทว่าต้นบรรพบุรุษพันสนไม่สนใจเลยแม้แต่น้อย ปฏิเสธทันควัน แต่ทว่าเวลานี้ต้นบรรพบุรุษพันสนกลับเป็นผู้คุ้มกันให้กับหลี่ฉีเย่ ผู้คนจำนวนมากที่ได้ยินคำพูดของต้นบรรพบุรุษพันสนแล้ว ต้องรู้สึกตื่นตระหนกเป็นอันมาก ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือว่าลีชีเย่กับเขานั้นดูใกล้ชิดกันมาก แต่ทว่าเขาพันสนแม้ไม่เคยปฏิเสธในเรื่องนี้ แต่ก็ไม่เคยยอมรับมาโดยตลอด อีกทั้งหลี่ชีเย่ได้ประสบกับเหตุคับขันหลายครั้ง แต่ก็ไม่เห็นเขาพันสนออกหน้า จนทุกคนแทบจะลืมเลือนในเรื่องนี้ไปแล้ว เวลานี้ต้นบรรพบุรุษพันสนได้ออกปากยอมรับว่าให้การคุ้มกันหลี่ชีเย่ด้วยตัวเอง แล้วจะไม่ให้ผู้คนรู้สึกตกใจได้อย่างไร บวกกับหลี่ชีเย่ที่มีความสัมพันธ์กับแคว้นไผ่ยักษ์ นั่นเท่ากับว่าสองบรรพบุรุษปีศาจแห่งโลกสมุนไพรหินล้วนแล้วแต่เป็นผู้คุ้มกันให้กับเขา ด้วยผู้หนุนหลังเช่นนี้คิดจะไม่หวัดดีก็คงยาก พันสน เจ้าหวัดดีกันไปแล้ว เจ้าคิดว่าจะมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่เป็นจักรพรรดิเทพอย่างนั้นหรอ จักรพรรดิทำลายไม่ได้ก้าวเดินออกมาอย่างน่าเกรงขาม ต้นบรรพบุรุษสนเพียงมองหน้าเขาแวบหนึ่งและกล่าวว่า อย่างน้อยที่สุดจักรพรรดิเทพเช่นเจ้าที่แต่งตั้งตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้า ในเมื่อพวกเจ้าต้องการจะลองก็ไม่เห็นจะยาก เจ้า เจ้า และก็เจ้า พวกเจ้าเข้ามาพร้อมๆกันทั้งสามคนเลย กล่าวพลางต้นบรรพบุรุษพันสนชี้ตัวไปยังจักรพรรดิทำลายไม่ได้ เทพมังกรศิลาหลี่ฝานหมิง และหลานราชัน เขาต้องการต่อสู้กับสามคนโดยลำพังคนเดียว ผู้คนจำนวนมากต้องตระหนกตกใจกับคำพูดเช่นนี้ของต้นบรรพบุรุษพันสน ต่างรู้สึกใจหายใจคว่ำ นี่มันอาหังการเสียเหลือเกิน อาศัยกำลังโดยลำพังคนเดียว รับมือกับจักรพรรดิทำลายไม่ได้ เทพมังกรศิลาและร้านราชัน ความอาหังการเช่นนี้ ทอดสายตาไปทั่วทั้งโลกสมุนไพรหิน ก็คงมีอยู่ไม่กี่คน เวลานี้จักรพรรดิทำลายไม่ได้ หลานราชัน และเทพมังกรศิลาทั้งหมดสามคนมองหน้ากันและกัน หากจะสู้กันเดี่ยวๆ พวกเขาย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของต้นบรรพบุรุษพันสนแน่นอน หนึ่งในสองบรรพบุรุษปีศาจแห่งโลกสมุนไพรหิน ย่อมไม่ใช่ชื่อเสียงจอมปลอมอยู่แล้ว <laughs> ดีมาก งั้นพวกเราสามคนก็ขอคำชี้แนะกับทักษะวิชาที่ยโสโอหังจากเผ่าปีศาจก็แล้วกัน เทพมังกรศิลาเหินขึ้นไปบนท้องฟ้าและกล่าวออกมาอย่างช้าๆ ทันใดนั้นพวกเขาทั้งสี่คนต่างยืนอยู่กลางอากาศ สรรพสิ่งของฟ้าดินล้วนแล้วแต่สลดอับแสงภายใต้ประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา ยามที่พวกเขาก้าวเท้าออกไป สรรพเต๋าดังตูมตาม หลักแห่งเต๋าพุ่งสู่ท้องฟ้าดั่งน้ำตกสวรรค์ เหล่าดวงดาราต้องสั่นเทากับสิ่งนี้ กับการต่อสู้ที่เป็นหนึ่งไม่มีสองในใต้หล้า ทำให้ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนต้องกั้นลมหายใจเอาไว้ การที่มีโอกาสได้ชมการต่อสู้เช่นนี้ ย่อมไม่เสียทีกับชาตินี้อยู่แล้ว สังหาร หลานราชัน จักรพรรดิทำลายไม่ได้ ทั้งสองชิงลงมือพร้อมกัน พวกเขาสำแดงทักษะราชัน และสัพพทักษะวิชา ประกายราชันของแต่ละสาย เบ่งบานจากมือของพวกเขา ดุจดั่งกระบี่เทวะฟาดฟันสวรรค์ ประกายราชันทุกสายล้วนแล้วสามารถฟาดฟันเอาดวงดาราจากเก้าชั้นฟ้าให้ร่วงหล่นลงมาได้ ทักษะราชันที่เหมือนกัน เมื่อถูกใช้ออกมาโดยราชันเทพสวรรค์กับถูกใช้โดยพวกเขา มีพลังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พลันที่ทักษะราชันถูกแสดงออกมาโดยมือของพวกเขาทำให้หมื่นวิถีสลดสามารถสยบเหล่าสรรพวิชาได้ ทันทีที่หลานราชันและจักรพรรดิทำลายไม่ได้ลงมือ เทพมังกรศิลาก็คำรามเสียงยาว กระดิ่งทองแดงที่ห้อยอยู่บนคอของเขาปรากฏเสียงคำรามของมังกรดังออกมาไม่หยุด เห็นมังกรขนาดยักษ์ตัวหนึ่งบินออกมา และเขาก็ร่วมมือกับมังกรขนาดยักษ์ตัวนั้น หอบเอาพลังทำลายฟ้า เข้าต่อสู้กับบรรพบุรุษพันสน พวกเขาทั้งสามเรียกได้ว่าเป็นระดับบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งโลกสมุนไพรหิน หากพวกเขาสามคนลงมือพร้อมกัน สามารถทำลายฟ้าดิน สามารถทำลายเหล่าเทวะ ภายใต้พลังอำนาจไร้ผู้ต่อกร หลักกฎเกณฑ์จำนวนนับไม่ถ้วนล้วนแล้วแต่ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ ต่อให้หลักเกณฑ์ที่แข็งแกร่งกว่านี้ ก็ยากที่จะต้านทานอำนาจแบบนี้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสุดยอดสังหารของพวกหลานราชันสามคน ต้นบรรพบุรุษพันสนเหมือนมีท่าทีรอคอยอย่างสบายๆ ทำมือเป็นตราประทับราชัน ทำการปราบปรามขว้างออกไป ยามที่ตราประทับราชันปรากฏ บนท้องฟ้าล้วนมืดมิด เหล่าเทพเทวะคุกเข่ากราบ ต่อให้เป็นหลักกฎเกณฑ์ราชันก็อับแสงลงทันที พวกเขาถูกปราบปรามอย่างหนัก ปัง ไม่ว่าจะเป็นทักษะราชัน ไม่ว่าจะเป็นมังกรยักษ์ ภายใต้ตราประทับราชันเช่นนี้พลันถูกสยบจากเสียงที่ดังขึ้น ทักษะราชันของหลานราชัน และจักรพรรดิทำลายไม่ได้ พลันถูกทำลายจนแหลกลาน ร่างของพวกเขาสองคนถูกพลังกระแทกจนตัวลอยออกไป ส่วนเทพมังกรศิลาที่มีร่างกายสูงใหญ่ ถูกสยบจนล่วงลงมาจากท้องฟ้าสูง การทำมือเป็นตราประทับราชัน สยบสภาทักษะราชันนิรันดร์กาล เข็นฆ่าทำลายเหล่าเซียนที่อยู่ดินแดนเบื้องบน ยามที่ต้นบรรพบุรุษสนทำมือเป็นตราประทับราชัน ไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ต่อให้เป็นหลานราชันจักรพรรดิทำลายไม่ได้ ต่างรู้สึกได้ถึงความกดดันที่ยิ่งใหญ่ รู้สึกถึงความอึดอัดหายใจไม่ออก หลักกฎเกณฑ์ราชันของพวกเขาถูกสยบเช่นเดียวกัน นี่มันทักษะวิชาอะไรกัน เมื่อเห็นว่าแม้แต่หลักกฎเกณฑ์จักรพรรดิอมตะยังถูกสยบ ไม่รู้ว่าจำนวนคนเท่าไหร่ที่รู้สึกขนลุก ทักษะราชันเช่นนี้ออกจะน่ากลัวเกินไปแล้ว ทักษะสยบราชันที่อยู่ในตำนาน ราชามังกรพยัคฆ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากป้อมปราการอสูร จดจำประวัติความเป็นมาของทักษะวิชานี้ได้ กล่าวสำหรับทักษะวิชานี้แล้ว มันเป็นความทรงจำที่ลึกซึ้งยิ่งนักสำหรับป้อมปราการอสูร เมื่อครั้งนั้นจักรพรรดิอมตะหญิงฮงเตียน เข็นฆ่าทำลายอาณาจักรสวรรค์ นางสำแดงทักษะสยบราชันออกมา ทุกสรรพวิชาล้วนต้องหลีกหนี ต่อให้เป็นหลักกฎเกณฑ์จักรพรรดิอมตะก็ต้องถูกสยบเช่นกัน จักรพรรดิอมตะฮงเตียน เคยได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิอมตะหญิงไร้ผู้ต่อกรแห่งยุค นับแต่อดีตกาลเป็นต้นมา กระทั่งมีผู้นำเอานางมาเทียบเคียงกับจักรพรรดิอมตะเจียวเฮิง เปิดออก หลานราชันคำรามเสียงยาว ในที่สุดเขาก็ได้สำแดงทักษะเจตจำนงแห่งสวรรค์ที่ถ่ายทอดโดยจักรพรรดิอมตะซื้อเฟิงออกมา ฉับพลันนั้นปรากฏยินยางสับเปลี่ยน แยกไม่ออกว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืน จักรพรรดิอมตะเสด็จออกมาปกครองเก้าโลก จักรพรรดิทำลายไม่ได้ได้ร้องเสียงคำรามดังก้อง ได้แสดงทักษะราชันที่ทรงพลังมากที่สุดของตน ได้ปลดปล่อยวงแหวนชีวิต พลังงานในสายเลือดที่ไร้จุดสิ้นสุดออกมา ราวกับว่าเป็นมหาสมุทร เทพมังกรศิลาก็คำรามเสียงดัง ถึงกับไม่เสียดายที่ต้องสิ้นเปลืองพลังงานในสายเลือดจำนวนมหาศาล กลับกลายเป็นร่างมังกรทอง ร่วมกับจักรพรรดิทำลายไม่ได้บุกเข้าสังหารบรรพบุรุษพันสนพร้อมกัน ต่อให้เป็นทักษะเจตจำนงแห่งสวรรค์ก็ใช้ไม่ได้ผล บรรพบุรุษพันสนได้ประทุอำนาจของจักรพรรดิเทพออกมาเช่นกัน พลังงานในสายเลือดจับตัวกลายเป็นมังกรที่แท้จริง เพียงพลิกฝ่ามือก็สำแดงทักษะสยบราชันออกมา หนึ่งทักษะวิชา สยบทุกสรรพวิชา ไม่มีใครสามารถต้านทานได้ ต้นบรรพบุรุษพันสนได้ฝึกทักษะวิชาสยบราชันมานานนับหลายแสนปี หลังจากได้รับการถ่ายทอด ระบบถ่ายทอดทางความคิดที่สมบูรณ์แล้ว ราวกับว่าเขาเหมือนเป็นพยัคฆ์ติดปีก ทำให้อำนาจทักษะราชันของเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว ปังปังปัง ต้นบรรพบุรุษพันสนอาศัยกำลังเพียงคนเดียว รับมือถึงสามคน เขาได้สำแดงทักษะสยบราชันจนมีพลานุภาพถึงขีดสุด ทุกความเคลื่อนไหวสามารถสยบสรรพวิชา หมื่นวิถีต้องร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า การสยบที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ต่อให้ล้านราชันแสดงทักษะเจตจำนงแห่งสวรรค์ออกมา แต่ก็ยังไม่ได้เปรียบเลยแม้แต่น้อย เมื่อต้องพบกับบรรพบุรุษพันสน ค่ะภายในสองกระบวนท่าทั้งหมดก็ถูกพลังของบรรพบุรุษพันสนกระแทกจนร่างปลิวออกไป จักรพรรดิทำลายไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองยิ่งนัก ในที่สุดเขาก็ได้สำแดงทักษะกายาผลึกเจตจำนงแห่งสวรรค์ออกมา พร้อมกับแสดงทักษะราชันไปด้วย เข้าสังหารบรรพบุรุษพันสน ต้นบรรพบุรุษพันสน เพียงพลิกฝ่ามือทั้งสองทีหนึ่งทำการตัดมิติกาลเวลาขาดออกจากกัน ทันใดนั้นก็ทำให้จักรพรรดิทำลายไม่ได้ถูกขวางกั้นเอาไว้เพียงคนเดียว ขณะเดียวกัน ทักษะราชันถูกสำแดงออกไป ตูม เสียงดังสนั่นกึกก้อง จัดการซัดจนหลานราชันและเทพมังกรศิลากระเด็นกระดอนไป ทำให้พวกเขาต้องกรากเลือดออกมาอย่างแรง อาศัยเพียงสามกระบวนท่าเท่านั้น ทั้งหลานราชันและเทพมังกรศิลาก็ถูกซัดจนกรากเลือดอย่างแรง อันเป็นฉากที่สร้างความหวั่นไหวกับทุกคน นี่ นี่มันอหังการเกินไปแล้วกระมัง แล้วยังจะมีใครสามารถต่อกรได้อีกหรือเนี่ย เมื่อเห็นต้นบรรพบุรุษพันสนลงมือ ก็สามารถทำให้หลานราชันกับเทพมังกรศิลา ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องสั่นเทาภายในใจ จงเปิด ในเวลานี้จักรพรรดิทำลายไม่ได้และหลานราชันไม่ได้ปิดบังซ่อนเร้นอีกต่อไปแล้ว ทั้งสองต่างเสกเอาอาวุธจักรพรรดิอมตะออกมา ฉับพลันนั้นบังเกิดเป็นอำนาจราชันที่ยิ่งใหญ่ ทั้งสองได้บุกโจมตีต้นบรรพบุรุษพันสนพร้อมๆกัน